มันจะไม่ได้แดงเหมือนซอสมะเขือเทศที่เราซื้อตามห้างทั่วไปนะคะ อันนี้จะเป็นซอสมะเขือเทศแบบโฮมเมดค่ะ คือก็จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะหน้าตาประมาณนี้เลย ทำอาหารง่ายๆกับครัวพิศพิไลค่ะ วันนี้ก็จะชวนมาทำเมนูซอสมะเขือเทศโฮมเมดค่ะ จะเอาไว้ทำเป็นซอสพิซซ่าหรือว่าผสมน้ำปั่นแล้วก็กินก็ได้ค่ะ เป็นซอสมะเขือเทศแบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมของซอสมะเขือเทศค่ะ ก็จะมีน้ำตาลทราย น้ำส้มสายชู เกลือ มะเขือเทศ เราใช้เป็นมะเขือเทศท้อนะคะลูกใหญ่ๆแบบนี้เลย มีน้ำสะอาด ส่วนผสมก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะปอกเปลือกมะเขือเทศนะคะ ก็ใช้มีดปอกผลไม้เนี่ยค่ะ มันปอกง่ายอยู่แล้วเพราะว่าเราใช้มะเขือเทศท้อลูกใหญ่ ปอกเหมือนปอกผลไม้เลยค่ะ จะไม่ใช้ส่วนที่เป็นเปลือกนะคะ เพราะว่ามันจะเหนียวๆค่ะ เสร็จแล้วก็ผ่าครึ่งค่ะ แบ่งออกเป็น4ส่วน ส่วนที่เป็นแกนแข็งๆเราไม่ใช้นะคะ ก็ตัดออกเลย แล้วก็ส่วนที่เป็นเม็ดไม่ใช้เลยค่ะ เนี่ย ใช้เฉพาะส่วนที่เป็นเปลือกแบบนี้นะคะ เป็นส่วนเนื้อล้วนๆค่ะ เอาเม็ดออกให้หมดเลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ทำกินเองนะคะ อาจจะใช้เม็ดด้วยก็ได้ก็แล้วแต่ค่ะ คือมันก็กินได้อยู่แล้วนะเม็ดมะเขือเทศมันเป็นเม็ดเล็กๆค่ะ แต่ว่าเพื่อความเนียนนะคะ เราจะเม็ดมะเขือเทศออกด้วย ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะปอกจนเสร็จเลยค่ะ มะเขือเทศที่เราปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นกันเลยค่ะ เตรียมเครื่องปั่นค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไปเลย ใส่น้ำสะอาดลงไปนิดหน่อยค่ะ เพื่อให้ปั่นได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ปั่นให้ละเอียดเลย เราก็ปั่นจนละเอียดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเทใส่หม้อแล้วก็เตรียมต้มกันเลยค่ะ เทมะเขือเทศใส่หม้อเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปต้มกันเลยค่ะ นำขึ้นตั้งไฟนะคะ แล้วก็คนไปมาค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ความหวานก็ปรับได้ตามชอบเลยนะคะ ใส่เกลือเล็กน้อยค่ะ น้ำส้มสายชู ทีนี้เราจะต้มจนเดือดเลยค่ะ เราก็ต้มจนเดือดแบบนี้เลยค่ะ ทีนี้เราจะเคี่ยวจนแบบว่าน้ำงวดดีเลยนะคะ จนเป็นแบบว่าซอสมันข้นๆเลยค่ะ ส่วนสีของซอสมะเขือเทศนะคะ ใครที่ชอบสีแดงๆ อาจจะเติมสีผสมอาหารเพิ่มได้นะคะ แล้วแต่เลย หรือว่าจะไว้เป็นสีธรรมชาติแบบนี้ก็ได้ค่ะ ส่วนรสชาตินะคะ สามารถชิมได้ตามชอบเลย ใครชอบเปรี้ยว ชอบหวาน ชอบเค็ม ก็สามารถเติมได้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้มต่อจนงวดดีเลยนะคะ เราใช้เวลาเคี่ยวประมาณ1ชั่วโมงค่ะ คือจะเป็นซอสข้นๆ ออกสีแดงๆ อมส้มค่ะ มันจะไม่ได้แดงเหมือนซอสมะเขือเทศที่เราซื้อตามห้างทั่วไปนะคะ อันนี้จะเป็นซอสมะเขือเทศแบบโฮมเมดค่ะ คือก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาประมาณนี้เลย สามารถเอาไปทำเป็นพวกน้ำปั่นได้นะคะ น้ำปั่นมะเขือเทศอะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้จะแบบว่าเป็นซอสมะเขือเทศเข้มข้นที่เราทำเอง นี่ พอเราได้ความเข้มข้นตามต้องการแล้ว เราก็จะปิดไฟเลยค่ะ เราก็เตรียมโหลสำหรับใส่ซอสมะเขือเทศนะคะ เราจะเทใส่ตอนที่ร้อนเลยนะคะ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อด้วยค่ะ เอาไว้ทำเป็นพวกซอสพิซซ่าอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ ซอสมะเขือเทศที่เราทำเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ซอสมะเขือเทศแบบโฮมเมดที่เราทำเองนะคะ จะเป็นสีธรรมชาติเลย คือจะแดงแบบมะเขือเทศแบบนี้นะคะ ไม่ได้แบบว่าเข้มมากนะคะ ถ้าใครอยากให้สีสวยสามารถเติมสีผสมอาหารเพิ่มได้นะ เดี๋ยวลองชิมรสชาติกันค่ะ คือซอสมันจะไม่ได้เป็นแบบว่าเนื้อเนียนมากนะคะ มันจะเป็นแบบง่ายๆเนาะ ถ้าใครอยากให้มันข้นๆเหมือนแป้ง สามารถเติมแป้งเพิ่มได้นะคะ อาจจะใส่เป็นแป้งข้าวโพด หรือว่าแป้งข้าวเจ้าก็ได้ค่ะ ชิมรสชาติก่อน รสชาติออกเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ แล้วก็มีความเค็มนิดนึง หอมดี น่าจะทากับขนมปังนะคะ เป็นแยมได้เลยอะ ปั่นใส่น้ำผลไม้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าในนี้นะคะจะมีทั้งน้ำตาล มีน้ำส้ม แล้วก็มีเกลือ แล้วก็มีเนื้อมะเขือเทศแค่นี้เองค่ะ ผสมน้ำผลไม้กินนะคะ อร่อยได้ประโยชน์ด้วยค่ะ ใครที่ชอบเมนูซอสมะเขือเทศ อยากลองทำซอสมะเขือเทศเก็บไว้กินเอง จะเอาไว้ทาพิซซ่า ทาขนมปัง หรือว่าทำน้ำปั่นก็ได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ